กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ขอต้อนรับสู่ช่อง The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงให้กับชาวราศีมิถุนกันค่ะว่าในช่วง 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ชาวมิถุนนะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวมิถุนทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลเป็นดวงของคุณเอง สแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซีไพ่วัจนะสุภาษิตบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธองค์ปู่ฤาษี108ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ต้นไม้แม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ได้อย่างแม่นยำขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวมิถุนด้วยนะคะสาธุสาธุ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่วัจนะสุภาษิตกันก่อนเลยนะคะดวงชะตาของคุณเป็นยังไงคะ ในช่วงปากหลังนี้ การงานอาชีพนะคะโชคลาภบุคคลสนับสนุน หรือ อุปสรรคที่คุณจะต้องเจอมีอะไรบ้างนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เรื่องราวที่คุณจะต้องเจอในช่วงปากหลังตุลาคมชาวมิถุนค่ะ ชาวราศีมิถุนดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรคะ ชาวราศีมิถุนไพ่ในตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ ชักแม่น้ำทั้งห้า ชาวมิถุนนะคะ ในช่วงนี้ จะหวังผลในสิ่งใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะ หรือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะต้อง ทำให้ได้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อาจจะต้องใช้ความสามารถในการใช้คำพูดคำเจรจาของคุณนะ รายละเอียดดีเทลนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงในเรื่องของความสำเร็จ นะคะ แต่ไม่ได้คารนามือคุณนะคะ ต้องชักแม่น้ำทั้ง5ต้องให้รายละเอียดเยอะ พูดนู่นนี่นั่น ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยในการใช้คำพูดนิดหนึ่งนะคะเป็นลักษณะของชาวราศีมิถุนอยู่แล้วที่คุณเป็นคนที่โดดเด่นทางด้านการใช้คำพูดการลงรายละเอียดการให้ดีเทลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้รายละเอียดในเรื่องของลูกค้า คู่ค้าคนที่จะมาปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะ ชาวราศีมิถุนค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดการเจรจานั่นเองนะคะ แต่ต้องลงลึก นะในรายละเอียดดีเทลรู้ลึกรู้จริงนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เป็นคนใช้คำพูดที่ดีแหละนะคะ ตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งบริวาร ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติ ลูกเต้า สามีหรือว่าภรรยา พ่อแม่ ลูกน้องลูกจ้าง คนที่อยู่ในปกครองนะคะ หรือแวดวงสังคมที่ล้อมรอบตัวตนของคุณนะคะ ชาวมิถุนคุณได้ไพ่จับปลาสองมืออะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ญาติพี่น้องลูกน้องคุณหรืออะไรคุณเนี่ยเขาอาจจะมองว่าช่วงนี้คุณ จับปลาสองมือหรือเปล่านะคะ จับปลาสองมือคือคุณอาจจะมีรายได้รายรับสองทางนะคะ หรือตัวลูกน้องของคุณบริวารของคุณเนี่ยเป็นคนที่อาจจะจับปลาสองมือก็ได้ นะคะ หวังผลทางด้านทางคุณด้วย แล้วก็หวังผลประโยชน์ ทางด้านอีกทางหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะ ลูกน้องคุณอาจจะมีผลประโยชน์รายได้รายรับอะไรอย่างนี้สองทางได้ด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะเขาอาจจะทำงานให้คุณด้วย อาจจะทำงานให้อีกคนนึงด้วยนะ หรือว่า รับรายได้จากคุณด้วย แล้วก็อาจจะทำอย่างอื่นได้ด้วยเช่นกัน ก็ต้องระวังในเรื่องของการทำงาน หรือว่าทำอะไรให้เต็มที่ให้กับตัวของคุณนั่นเองนะคะ บริวารของคุณเนี่ยอาจจะ ทำอะไรหลายหลายอย่างในคนคนเดียว นะคะ อาจจะมีงานหลายหน้า ทำงานที่นี่ ทำงานส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาดูในเรื่องของการ ระเบียบนะคะอาจจะต้องมีระเบียบหรืออาจจะต้องดูว่าทำงานให้กับองค์กรทำงานให้กับคุณ เต็มที่หรือเปล่านะคะมันก็อย่างนั้นเองนะคะอันนี้มันจะออกไปทางผลประโยชน์ของทาง ตัวเขานะคะแต่ตัวคุณอ่ะก็ต้องมาคอยตรวจตราคอยดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยของลูกน้องลูกจ้างนะคะบริวารว่าเขาทำงานกับเราให้เต็มที่แล้วหรือยัง นะคะเพราะว่าเขามีรายได้สองทาง จับปลาสองมือนะคะมันเอาทั้งสองทางเลยนะคะ ชาวราศีมิถุน ตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิดนะหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ สิ่งที่คุณคาดคิดกำลังเผชิญอยู่ก็ได้หรือว่าสุขภาพคุณก็ได้นะคะในตำแหน่งอายุคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเนี่ยมันจะสอดคล้องกับไพ่ ใบแรกของคุณนะคะที่ชักแม่น้ำทั้ง5คือคุณตัวตนของคุณเป็นคนที่ใช้คำพูดคำเจรจาได้ดีนั่นเอง เป็นคนที่พูดจาแล้วน่าฟังเป็นคนที่พูดจาแล้วเป็นลักษณะที่แบบว่าวินวินกันทุกฝักทุกฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็ดูพอใจอีกฝ่ายหนึ่งก็ดูดีใจ นะคะไม่มีฝ่ายไหนที่แบบว่าได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบ นะคุณเป็นคนที่เจรจาแล้ววินวินเป็นคนที่เจรจาแล้วถนอม หัวจิตหัวใจของคนนะคะหรือว่าเข้าใจ รู้สึกลึกซึ้งในเรื่องของความรู้สึกนะคะก็จะทำให้คุณถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดได้ดีนั่นเองค่ะ ชาวราศีมิถุนเป็นคนที่คอมโพไมซ์มากๆนะคะเป็นคนที่มี การใช้คำพูดคำเจรจาที่ดีนะก็ส่งผลดีสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะ นะคะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นก็ถือว่าเป็นคนสุดยอดทางด้านการ ใช้คำเจรจาคำพูดนั่นเองนะคะชาวมิถุนนะ ชาวราศีมิถุนตำแหน่งต่อมาตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีนะคะ ความเจริญก้าวหน้าอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเจริญเติบโตในเรื่องของงานคุณได้ไพ่อะไรคุณได้ไพ่ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนั่นเองค่ะ ชาวราศีมิถุนนะ ครอบครัวของคุณนะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบุคคลที่คุณนับถือครูบาอาจารย์ของคุณเก่งยังไงคุณเก่งอย่างนั้นเลย นะคะมีความเจริญเติบโตมีความเจริญก้าวหน้ายังไงมีความสามารถดีเด่นทางด้านไหน คุณก็จะเลยรอยตาม คนในครอบครัวหรือว่าครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือหรือว่าครูบาอาจารย์ที่ สอนคุณมานะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ นะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นบางคนเนี่ยทำงานใน ธุรกิจที่บ้านทำงานในธุรกิจกงสี ก็สามารถเจริญเติบโตงอกงามได้เหมือนอย่างกับที่ พ่อแม่คาดหวังนะคะ หมายมั่นปั้นมือกับเราว่าให้เราเป็นคนที่เก่ง มีความเจริญก้าวหน้าคุณก็จะ เก่งเจริญก้าวหน้า เจริญรอยตาม สิ่งเจริญรอยตามบุคคลที่คุณนับถือหรือว่าคุณพ่อคุณแม่บุปการีนั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุนเป็นคนที่เก่ง แบบลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น นะคะ มีความเจริญก้าวหน้าค่ะในเรื่องของการงานธุรกิจ นะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งสี ความมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ความโด่งดังมีชื่อเสียงโชคลาภเงินทองนะ ตำแหน่งสีคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ปั้นน้ำเป็นตัว ชาวราศีมิถุนคุณอาจจะต้องระวังว่ามี คนอาจจะมาทำให้คุณแบบเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรอย่างนี้ได้นะคะ พูดจาใส่ร้ายใส่ความอะไรประมาณนี้ ปั้นน้ำเป็นตัวนะคะ บอกว่าคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นนะ ก็ต้องระวังว่าคนอื่นจะ พูดถึงคุณในสิ่งที่มันไม่เป็นจริงนั่นเอง นะคะ ในช่วงนี้นะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ปั้นน้ำเป็นตัวนะ อาจจะ ทำให้เรา ชื่อเสียงของเราเสื่อมได้หรือว่าเสียได้เช่นกันนะคะ มันมีบางคนที่อิจฉาคุณอะไรคุณประมาณนี้นะคะ พูดในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นจริงนะ ชาวราศีมิถุนก็ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของ ชื่อเสียงด้วยอะไรด้วยนะคะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง มูลละ อดีตที่ผ่านมานะคะ หรือว่า ทรัพย์สมบัติที่สะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ สิ่งที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ย้อมแมว อ้าว ชาวราศีมิถุนในอดีตคุณอาจจะเคยโดนหลอกก็ได้ นะคะ เพราะว่าย้อมแมวเนี่ย อาจจะมีคนเคยหลอกคุณว่า ของสิ่งนั้นดีอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ หรือว่าหลอกในเรื่องของการลงทุนก็ได้นะคะ การลงทุนที่ผ่านมาคุณอาจจะมีการผิดหวังนะ คาดหวังแล้วว่าจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ ค่าตอบแทน 20% 30% นะคะ ลง ร้อยได้ล้านอะไรประมาณนี้มันไม่มีจริง นะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยโดนคนหลอกก็ได้ย้อมแมวขาย อาจจะเป็นคนที่หลอกคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็น คนก็ได้ ดูภายนอกดูดี ดูสวยงาม ดูเพอร์เฟกต์ ดูเลิศหรูอลังการนะคะ แต่ที่ไหนได้มันก็ย้อมแมวคุณนั่นเองนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ คุณอาจจะโดนย้อมแมวในเรื่องของ คนบุคคลก็ได้นะคะ หรือว่าสิ่งของก็ได้ ถูกย้อมแมวนะ ชาวมิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอุตสาหะ ความวิริยะอุตสาหะ ความเพียรพยายามนะ ความมี passion ในสิ่งนั้นๆนะคะ ความคิด create สร้างสรรค์ผลงานอะไรต่างๆ ไพ่ขึ้นว่า อย่าหวังน้ำบ่อหน้า ชาวมิถุนนะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้คุณเนี่ยทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ให้ดีที่สุดนั่นเองนะ พยายามตรงนี้ พยายามในสิ่งนี้ งานตรงนี้ หรือว่าเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้านี้ให้ดีที่สุด นะคะ อย่าเพิ่งไปหวังอะไร ในอนาคต อันยาวไกลข้างหน้าว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ ให้ทำสิ่งนี้ที่อยู่ตรงหน้า งานที่อยู่ตรงหน้า หรือว่าความสัมพันธ์ที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด อย่าเพิ่งไปหวัง หรือเพิ่งไปคิดอะไรว่าจะ ได้อะไรตอบแทน ฉันทำแล้วฉันจะได้อะไร หรือว่าฉันทำอันนี้แล้วมันจะมีสิ่ง นู้น มาด้วย พ่วงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดนะ ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ พยายามทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด ตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมนตรีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูง สังคมแวดล้อมตัวคุณ มีคนสนับสนุนคุณไหม มีคนเมตตาผลักดันคุณไหม ศิษย์มีครู เป็นคนที่คุณรู้จัก เป็นคนที่คุณนับถือแหละนะคะ เขาจะสนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าคนที่นับถือกันเป็นพี่ เป็นครู เป็นที่ปรึกษาของคุณ เป็นกูรูของคุณ หรือว่าเป็นคนที่คุณนับถือนะ เขาจะสนับสนุนส่งเสริมคุณ ศิษย์มีครูนะคะ รวมถึงคุณก็จะเก่งแบบ คนที่สอนคุณมานะคะ คุณก็เจริญรอยตามกูรูของคุณนั่นเองนะคะ แล้วคนคนนี้เขาก็จะผลักดันคุณด้วย ชาวมิถุนนะคะ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนที่คุณนับถือว่าเป็นครู เป็น คนที่คุณให้ความ เคารพ นะคะ เขาก็จะผลักดันคุณสนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่เสมอๆเลยนะคะ คุณต้องมีคนคนหนึ่งแหละ นะคะ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขา ผลักดันช่วยเหลือ support คุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเขารู้ด้วยว่าคุณเป็นยังไง นะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความ มีความกตัญญูรู้คุณด้วยนะคะ คุณถึงได้รับสิ่งนี้นะ ถ้าคุณไม่กตัญญูรู้คุณต่อครูบาอาจารย์ หรือว่าคนที่ น่าจะนับถือ หรือว่าคนที่เขาทำเพื่อคุณมาก่อนในอดีตเนี่ยนะคะ คุณก็จะไม่มีวันได้สิ่งนี้นะ ไพ่ในตำแหน่งสุดท้ายกาลกินีค่ะ ชาวราศีมิถุนคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ขุดบ่อล่อปลาชาวมิถุนต้องระวัง นะคะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มา ทำให้คุณตกหลุมพรางนะ นะคะ เพราะว่าไปตกในตำแหน่งกาลกินีด้วย บางคนเนี่ยอาจจะ เอาอะไรมาล่อคุณในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของรีเทิร์น ในเรื่องของรายได้ที่เยอะมากมายนู่นนี่นั่น แต่คุณจะต้องจ่าย หรือคุณจะต้องแบบ ทำอะไรที่แบบนี้ก่อนถึงจะได้สิ่งนั้นมาเนี่ย มันจะ ล่อลวงเราอะนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์ได้ด้วยเช่นกัน ก็ต้องระวังพวกนี้นะคะ เขากำลังขุดบ่อล่อปลา เขากำลังล่อคุณอยู่ กำลัง หลอกลวงคุณอยู่ ให้คุณไปติดกับก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ขยันมากๆเลยนะทุกคน แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยโทรหาเราทุกวันแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็จะเนียนมากๆด้วย ก็ต้องระวังนะคะ ชาว ราศีมิถุนนะ คะ มันรู้เรื่องของเราสมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ระวังพวกนี้ไว้ด้วย เราจะมาดูค่ะ ไพ่ยิปซีค่ะ ชาวราศีมิถุน ในเดือนตุลาคมปักหลังนี้นะคะ การงานการเงินความรักของคุณเป็นยังไงคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ สามเหรียญ เห็นไหมคะ ไพ่คำพูดมาเหมือนกันเลย เหมือนกันเด้เลย ชาวมิถุนนะคะ ในช่วง ปักหลังเดือนตุลาคมนี้เนี่ย คุณจะ มีงานที่จะต้องใช้คำพูดคำเจรจา ต้องใช้คำพูดเยอะนะคะ เหนื่อยนิดนึง แต่ได้ผลตอบแทนที่ดี The World ก็มานะคะ ชาวราศีมิถุนนะ หนึ่งไม้เท้า บางคนได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานการเริ่มต้น มีอัศวินเหรียญด้วยนะคะ ได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนเงินลงทุนที่ หวังผลมานานแล้วอะนะคะ จะได้รับปันผล จะได้รับเงินตอบแทนนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ Temperance The Strength นะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อาจจะเป็นชาวมิถุนที่อยู่ในต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือว่าอาศัยอยู่ไกลบ้าน นะคะ ไม่ได้อาศัยอยู่ในถิ่นกำเนิด ตัวตนของคุณจะต้องแบบเดินทางอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ชีพจรลงเท้า หรือว่าตัวตนของคุณต้องอยู่ไกลบ้านไกลช่อง ไกลถิ่นกำเนิด ไกลภูมิลำเนา จะต้องแบบโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น นะคะ แล้วถึงจะได้ดิบได้ดี นะ เกิดที่นี่ไปได้ดีที่อื่น เกิดที่นี่ไปได้ดิบได้ดีในต่างถิ่นแดนไกล หรือบางคนเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศ ก็จะมีความเจริญก้าวหน้าดีมากๆนะคะ ชาวมิถุนนะ ชาวมิถุนหลายๆคนรับชมรับฟังคลิปนี้ เก่งภาษา นะคะ เก่งภาษามีความสามารถทางภาษาต่างประเทศนะ บางคนพูดได้หลายภาษา นะคะ เป็นคนที่มีวาจาเป็นทรัพย์ เป็นคนที่ใช้คำพูดได้ดี นะคะ เข้ากับคนได้ทุกชนชั้น นะคะ สามารถที่จะ สื่อสารแล้วทำให้เงิน มีเงินเพิ่มขึ้นในกระเป๋าคุณได้ นะ พูดจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด นะคะ ชาวราศีมิถุนนะ คนที่เป็นเซลล์ คนที่เป็นนายหน้า ในช่วงเดือนตุลาคมปักหลังนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ นะ จากนักลงทุนนะ หรือว่าจากคนที่เขาเห็นว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าซื้อ น่าจับจอง น่าจ่ายเงิน น่าลงทุน นะคะ คุณอาจจะเหนื่อยหน่อย คุณอาจจะโอ้โหชักแม่น้ำทั้งห้านะคะ แต่คุณจะได้ลูกค้ารายใหญ่ จะได้ลูกค้าพอร์ตใหญ่ นะคะ ชาวมิถุนนะ หลายๆคนทำอยู่ในแวดวงของ การเทรดหุ้น นะคะ คริปโต นะ ตลาดหุ้น ตลาดทุนอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ หรือบางคนได้รับเงินปันผล เงินผลตอบแทนจากการลงทุน นะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์หยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ ชาว ราศีมิถุนนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินถือว่าดีนะคะ ชาวราศีมิถุนหลายๆคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคาร นะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงทหารตำรวจนะคะ งานต่างประเทศ หรือว่าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะ มิถุนนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งในช่วง ปลายเดือนตุลาคม นะคะ หรือบางคน ได้ขยับขยาย งานใหม่ ได้เปิดร้านใหม่ หรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ งานเงินค่อนข้างดีค่อนข้างเลิศ นะคะ เรามาดูในเรื่องความรักค่ะ ความรักชาวราศีมิถุนนะ ตัวตนของคุณนะ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศ นะคะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนทางไกลชาวต่างชาติต่างประเทศได้ด้วยนะคะ พบเจอทางด้านออนไลน์ บนโลกออนไลน์ หรือบางคนเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปเจอกันก็ได้ นะคะ คนโสดนะ มีเกณฑ์พบเจอชาวต่างชาติ หรือเจอบุคคลในเครื่องแบบก็ได้เช่นกันนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นบุคคลในเรื่องแบบหรือว่าเป็นนักลงทุนก็ได้ เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้เช่นกัน มีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคง นะ ชาวมิถุนนะ ความสัมพันธ์คอนเน็กต่อได้นะคะ ชาว ราศีมิถุนคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว นะคะ คุณอาจจะแต่งงานกับชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะคะ บางคนมีบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นแฟนตัวเองนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างไม่อยากให้รู้ นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไปมีใครคนอื่นนะคะ เขาก็ยังคงแบบ รักแล้วก็เคารพคุณด้วย ถ้าบางคนที่มีแฟนเป็น บางคนเนี่ยชาวราศีมิถุน ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณจะค่อนข้างที่จะเกรงใจคู่ครองคนรัก เกรงใจแฟน เกรงใจภรรยา นะ อาจจะไม่อยากให้รู้ เพราะว่าไม่อยากให้เกิดปัญหา ความไม่สบายใจหรือว่า เกิดปากเสียงกันขึ้นนะ ชาวมิถุนหลายๆคนมีเกณฑ์เดินทางไกลต่างประเทศได้ด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศก็ได้ นะคะ หรือว่าได้โยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศก็ได้เช่นกัน ชาวราศีมิถุนนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณโดดเด่นมากๆนะ มีเกณฑ์มีโชคลาภจากเลขรถเลขเบอร์โทรศัพท์ให้โชคนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ก็ขอให้คุณได้เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีโชคมีลาภจากการใช้คำพูดคำเจรจาแบบนี้นะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ